ว่าให้เพิ่นเกริ่นก่อน
อ้าว สวัสดีครับ นั่น
หาหน่อไม้ครับ มื้อนี้พาเข้าป่าหาหน่อไม้ สวัสดีครับ
พี่พันธุ์เพิ่นพามาหาหน่อไม้
ครับ ครับ
มีแต่หน่อใหญ่เบิ่งพี่น้อง
ครับ เอาเลยเนาะ
โอ้ย
อย่างงาม อย่างงาม
โอ้ อย่างงามพู้น โอ้โห
ครับ
นี่ครับ
หน่อไม้ป่าเฮา เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
แม่น หน่อไม้
หน่อไม้ส้ม นี่ครับ หน่อไม้
เออ หน่อไม้ โอ้ เออ เอาหน่อไม้ก่อน โอ้ย
เป็นแสนอยู่นะ โอ้ย สินอนอยู่
เออ โอ้ย ตาย ตาย
เอ๊ะ แต่นอนเดี๋ยวขึ้นมาอยู่
ใส่ค่ะ
กูอยู่ไหน
อยู่ไหนวะจิ
เออ
โอ้ย เอาเป็นจะเอา อู้ เสียงเขาแท้
เขาอยู่บ่
เขาอยู่
มันบ่ มันตื้อๆ ตู้ๆ เอาเลย เอาเลย เอาเลย
เออ เออ นอนนี่
โอ้
นี่ไง
เออ ไล่ไล่
เป็นข้างนอกนี่ฝนเนาะ โอ้
อ่อนโพด
เสียมเจิด เสียมเจิด นี่
โอ้ย เจียเสียมให้คมๆ จังเอามาวะ
เอามา
โอ้ หน่อย่างงาม
สองหน่อแล้วก่อนเตี้ย
โอ้ เอ้ย หวานคักสิได้ <laughs> ฟังเสียงสับอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> จั่วจั่ว
ทางงับ ทางงับ
เออ งัดทางงัด
ทางงับมันยังนะครับ หาหน่อไม้
<laughs>
สกหน่อไม้
โอ้
เอา
หน่อแดงๆ มันสิได้บ่ เอ้ย เอ้า ได้อยู่เว้ย
เดี๋ยวน้องยืนเห็นตรงนี้ก่อน
เออ หน่อนำดินบ่
ที่ไหนบ่เข้า อย่างนี้เสียมบ่เข้า
เสียมบ่เข้า พู้น โอ้ ขาวจุดพูนเลย งามครับ สิ
บ่ทันใหญ่ปานใด
เออ
หน่อใหญ่ถ่าทางหน้า
เออ
หน่อไม้ดินบ่ หน่อไม้ขาวบ่
โอ้
หน่อไม้ขาว
โอ้ ก้อนน้อยคือหน่อใหญ่
เฮาต้องสับเอาแบบนี้ เพราะว่าเฮา ถ้าเอามีดมันก็สิบ่ได้หน่อขาว โอ้ย
เออ มีดบ่ได้ฝนมาให้ เฮาลืม ว่าสิฝนคมๆ จวดบาดเดียว โอ้โห โอ้ หน่อบักใหญ่
โอ้โห ก้อนน้อยยังน้อยคือหมก
เออ
อยากออกสี
ก้อนน้อยยังว่าหน่วยบักใหญ่ นี่ งามงามตัว <laughs> ได้แล้ว
ใหญ่เลย
คันแข้วมีด มื้อเช้าว่าสิลับมาคมๆ อยู่หรอก ฟ้าว อ้าย เฮ้ย ได้แล้ว หน่อบักใหญ่ อ้าย ขาวก็เอาเบิดเด้อ โอ้
นี่หน่อหนึ่ง
น่ะ
สูงเลย
หน่อใหญ่ โอ้
เฮ็ดเสียมอ่ะ
นี่ข่อย
นี่ดิ
โอ้ย
อ่ะ ใส่
เออ ไปใส่ไปเลย
เร่ง เร่งวันแทงสนุก
เร่งตุ๊ก
เออ ได้ตัวไป เอา เอา
โอ้
จับจั่วๆ อยู่บนพรวนดิน <laughs> ไปครับ โอ้ย โดม โอ้ย พาไก่โดมเลยนะ <laughs> พากลิ้งลงโดม จบข่าวเลย โอ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เออ บ่ได้ขึ้นเทิงไป อย่าไปใกล้ฝั่งหลาย น้ำหลาย โอ้ บ่สิปลาคือสิได้ไปตกปลา
มีเรือด้วย
โอ้ เบิ่ง เมื่อยบ่เมื่อยก็เบิ่ง <laughs> บืน
ฮอดเคิ่งทาง สวัสดีเอฟซี
เออ
สวัสดีเอฟซีค่ะ
เออ นั่น
ช่องพี่ที บ่าวที channel ทุกท่านเด้อ เข้ามารับชมตอนนี้ เออ หาหน่อไม้ใจสิขาด
เศร้าโหโห มันแล่นนั่น
หาโดมเนี่ย
500 คูณ 500 โอ้ หน่อใหญ่ โอ้ มีดบ่เข้า โอ้
ตัวนี้
บ่คือเลย
นี่
เออ หน่อแดงจึ่ง
โอ้ย โอ้ย
โอ้ แกงหวานเลยเนาะ
แม่น
โอ้ งามแฮง โอ้
พ่อเสียมไปนำเด้อ
แก่แล้วมั้ง
โอเค
ถึง ระวังเด้อ สิเข้าเจ้าของเด้อ
นี่
โอ้
เฮ็ดหน่อไม้ดอง
เออ ไม้ดองไปแกง เอาหนึ่งหน่อก่อน จังหวะลองเอามีดปาดลงได้บ่ โอ้ย
ทหารเก่าอยู่หรอก
เออ ทหารม้า <laughs> รักษาพระองค์ <laughs> เออ หนามเกาะ โอ้ เอาใหม่ โอ้ ขึ้นสูง โอ้ อยู่กลางพุ้นยังไง โอ้ ตาย ตาย หนาม โอ้ โอ้ เอา เดี๋ยวพันเอา เอา เมื่อย
เมื่อยเนาะ
โอ้
โอ้
เออ ดี
ต้มแซ่บเป็นหน่อไม้เนาะ
เอ้ย ต้ม นี่ก็ตำหุ่ง
มันเป็นสิมันต้มจืดบ้างจ้ะ
เคี่ยนแกงมาเสีย ต้องคอนเด้อเนาะ คือแบกไปเถอะมันหนัก
คอนออกแล้ว
นี่ โอ้ย บักใหญ่
เนี่ย
เออ น่ะ
เนี่ย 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 นี่ นี่
โอ้
แต่ว่าสิหน่อจังได๋บ่ฮู้เลย เนี่ย คาดว่าสิเป็นขาวๆ ได้นี่นะ เปิดหน่อดิน ตอนนี้มันเห็น
หน่อไม้เถื่อนตัวนี้อยู่ใต้ดิน
อยู่ใต้ดิน
เออ ใต้ดิน
เป็นสบาย ต้องขุดเอาดิน เนี่ย มันโคแล้ว
หมด
เปิดหน่อไม้ใต้ดิน แต่ว่าตอนนี้คาดว่าสิพากันเกือบสลบไปแล้วครึ่งนึง
เออ
ไว้กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับก็มานี่ละ มา เออ หน่อไม้ปีนผาโดม
มาชั่วโมงหนึ่งได้รับปันตาย <laughs> เบิ่งแต่ละคน เบิ่งข้างหลังครับ ว่าเป็นอาบน้ำโดมมา <laughs> เบิ่งหมด
อันนี้หน่อขาวๆ นี่
มดลูกย้อน มดลูกยังบ่เข้าอูอยู่
บ่ทันออกได้ปานใดดอก เพราะว่าฝนบ่ทันตกเร่ง
แต่ว่ามันขึ้นสูงหลายเด้ มันอยู่ในเนาะ ก่อนจะขึ้นสูง
บ่ แต่ละมันเป็นหน่อไม้บ่ให้มันอยู่ในขี้ดิน
โอ้ มันเป็นตาลเทิงๆ ขึ้น โอ้ย ได้สวยงามเลย
ออก เขาสับบ่ เสียมมันหน่อยพี่น้องเอ้ย บ่าวที่ว่าให้เอาเสียมหน่อยมา คือว่าให้เอาเสียมใหญ่มา ย่านหน่อไม้ย่านมาซะ
เอ้ย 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 กิ่งมาเลย
สวยงามพระรามแปด
เอ้ย
ชูค่ะ
โอ้ย งามคัก
นี่แหละคือหน่อไม้ หน่อไม้ขาว
เออ
จะหมดแล้ว
ไปกับอะไรขาวๆ
บ่าวที่มักหน่อยๆ ขาวๆ อ่ะ
เอ้ย ปอบเป็นไงพ่อนะ เออ
ปอบนี่แหละ หลายๆ
หน่อไม้ กอหน่อไม้หลายแฮงนะ
ใหญ่ดีเด้
เออ อันนี้น้ำปื้อๆ นะ
นี่ไหม
เออ
เอาอยู่บ่
เอา เดี๋ยวเฮ็ดไป อยู่ไหนผมก็มีเท่านั้น
เอ๊ะ
นั่น
นี่บ่
เออ
แขนมาถึงแหม สิไปย่ำอยู่บ่ล่ะหน่อไม้ส้ม
โอ้ย มันข่อยเฮ็ด
บ่
เออ ทุกปีมีแต่ข่อยเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ผมไปหามา ผมมายำเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
เอฟซีผู้ใดต้องการหน่อไม้ส้มเด้อ
คันขาดที่
ไอ้
เออ เออ นี่ยังคือยากเลย
โอ้ย คนสับกับแม่นแม่น
นั่น
ปกติแล้วบ่ค่อยหาเอาได้หน่อเขียวๆ
เขียนว่าสิพี่ พูดลงไป พูดลงไป
ไปพูดน่ะเด้อบัดนี้ พ่อ แป้งพูดให้แน่ เออ พูดนะ ใส่ปัตตภี
หันนอน
นอนนั่นบ่
เออ เอารถ เดี๋ยวข่อยสิข้านเขาไปเอาดอก
แขนบ่ถึงแหม
โอ้ย
สี่เป็นต้นตัว
อ่ะ จะถ่ายข่อยนะ
โอ้ ได้ ได้ ได้
โอ้ หนอกนี่ จังไหนวะ
พี่น้อง พี่น้อง อันเอฟซีบ่าวที่เนาะ จะให้เบิ่งวิธีเอาหน่อไม้เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นเป็นทหารเก่าพี่น้อง เบิ่งท่าเพิ่นเอา เบิ่งท่าเพิ่นเอาเด้อพี่น้อง ทหารเก่าเพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้แหละจ้ะ เบิ่งแหน่ ท่าเอาหน่อไม้ ปุ้ย ตาอ่อนซ้อนเนาะ จริงๆ เดี๋ยวอัน นอนอยู่นอกๆ ก็มีอยู่ดอกจ้ะ แต่เพิ่นมักความลำบากนะ เพิ่นเป็นทหารเก่า
มักยาก บ่มักดีตัว ตัวนอนนี่ใช้เวลาอยู่เป็นชั่วโมง
เอาซุ่ม เอาอ่อนๆ เนี่ยตินะ เสียมันเบา เฮาสับแก่ เฮาต้องสับอ่อนๆ น้ำสิถืกหัวได้นี่ บาดเจ็บได้นี่ เอาอันนั้น เอามีดนำพ่อมากอพอ ปาดก่อน มันยังได้อยู่ เอามีดก่อน มีดก่อน ใส่สองอาวุธพี่น้อง เสียมแล้วก็มีดบัดนี้ ต่อไปกับปืน ทหารเก่า ได้บ่น้อ
บ่ได้ ดึงออกบ่ได้ มีดหัก ต้องมีด
บ่หัก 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 เอาเลย
บ่ได้ ขอมันขาด มีดตรงๆ นี่เสียวะ
มีดตรงๆ มีดตรงๆ มา สามอาวุธละพี่น้อง โอ้ หน่อไม้ส้มนี่ เกิดขายขวดละ 100 มาจ้า นี่เบิ่งส่งเอายากบ่รู้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งท่า จะให้เบิ่งท่าเอาอีกเลยพี่น้องเพิ่น บื้อ ทุ่มเทเลยพี่ค่ะ ทุ่มเทเลยค่ะ เพิ่นบอกว่าถ้าเอาแบบธรรมดาเหมือนทหารเก่าแม่นบ่
โอ้ย สิตายย้อนหน่อนี่ละบัด สิตายย้อนหน่อนี่ละ
โซ่เบิ่งมานี่ ทุ่มเทขนาดนี้ โซ่
โคตรหน่อเนี่ย
โซ่ค่ะ โซ่
ออกไง โอ้ย ว่าสิบ่เอาดอกเมื่อย เอาเก่า ยัง ยังครับ บาทเดียว สวยงามเลย
หน่อแดงวะ เอาไป
มันเจื่อยเนาะ เออ
ทหารเพิ่น ให้อดีตทหารเอาพี่น้อง โอ้ คุณน้องยัง
บ่เคยเป็นทหาร บอกเลย
ห่วย อย่าเพิ่งเปิดเผยความจริง โอ้ย พี่น้อง
เป็นทหารเรือนี่
พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยว
เอามีดถางบ่
หน่อใหญ่แฮงเด้อพี่น้องเอ้ย
บาดเดียว
แน่นอน แน่นอน
โอ้
ผ่านมา ผ่านมา ผ่านมา
โอ้ โอ้
โอ้ หน่อบักแยงเพิ่น เออ แต่ว่า
เออ โอ้ เบิ่ง เอ้ย หน่อใหญ่ โอ้ คนไปหา
มันคัก มันคัก
มัน
มันแฮง มันแฮง
เลยเกือบตาย จนยอมหน่อไม้หลายแฮง บ่มีปัญญาเอา เมื่อย เออ โอ้ โอ้ย มันฝากเจ้าพี่อีกเครื่องกระสอบ เออ โอ้ย โอ้ย คักหลาย มื้อหน้าสิมาใหม่ เอาไปพี่ให้น้องเบิ่งอยู่ เออ เออ ไป ไปเอา กินน้ำเย็นๆ เซาเมื่อยก่อน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม หมดเวลาแล้ว ลาไปก่อนพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะ พี่ได้
ค่ะ
พ้อกันใหม่ครับผม
ค่ะ ติดตามเพิ่นนี่เด้อค่ะกดไลค์
ครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวทีนำแน่
ครับผม ครับผม ครับ